วิดีโอที่ท่านได้รับชมต่อไปนี้เป็นเทปเก่าที่นำมารีรัน วัตถุมงคลบางรายการอาจมีการปรับราคา หรืออาจไม่มีให้เช่าบูชาแล้วสำหรับท่านใดที่สนใจวัตถุมงคล สามารถติดต่อสอบถามได้ทางเพจที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอในขณะนี้
พี่ตังมาแล้ว รอติดตามได้เลยนะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
อยู่ทั้งกล่องแบบนี้เลยเดิมๆ อันนี้ถือเป็นวัตถุมงคลประสบการณ์โคตรเลยนะ นี่ เหรียญกรมหลวงชุมพร ข้างหลังนี่สารพัดยันเขาเรียก อะไรอะ มหายันอะ เหรียญมหายัน ข้างหน้านี่เป็นลูกระเบิด เหรียญสะกดระเบิดมหายันกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อันนี้เป็นพระ อยู่ในพิธีจตุคามรุ่นสองพระธาตุศรีวิชัย เนี่ยรุ่นสองพระธาตุศรีวิชัยจังหวัดชุมพร อันนี้เป็นเนื้อโลหะ ที่เอาเนื้อโลหะมาหลอมแล้วรีดแล้วปั๊มเป็นเหรียญ ไอ้จุดดำๆนี่เป็นทุกเหรียญนะแต่ละเหรียญมันจะอยู่ไม่ตรงกันด้วย เพราะว่ามันเป็นเนื้อโลหะ เสกที่ ศาลหลักเมืองจังหวัดชุมพร เสกบนเรือรบหลวง กรมหลวงชุมพรที่หาดทรายลีเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกที่ขึ้นไปเสกบนเรือรบหลวงเนี่ย แล้วก็เกจิที่เสกนะโอ้โหทีเด็ดทั้งนั้น พิธีนะ ถ้าใครอยู่ในพิธีนี่ ในยุคนั้นเนี่ย พิธีที่เรือรบหลวงกรมหลวงชุมพรเนี่ย คนเห็นพิธีเสกวัตถุมงคลรุ่นนี้นะ จองกันเป็นล้านอ่ะเป็นล้านบาทฮือฮากันทั้งจังหวัดชุมพร ลมทะเลเนี่ยมันพัดอยู่แล้วนึกออกไหมถ้าใครอยู่ริมทะเลจะรู้ว่าลมทะเลเนี่ยมันพัดอยู่แล้ว แต่บนเรือรบนะ ธงที่เป็นริ้วธงที่อยู่บนเรือรบเนี่ย ไม่มีสะบัดเลยแม้แต่ผืนเดียวก็คือไม่มีโบกสะบัดไม่มีเลยไม่มีลมเลยแต่ลมเลาะคนยืนรอบเรือรบเนี่ยหัวฟูเลย แต่บนเรือรบไม่มีลมเลยสงบนิ่งมาก เปลวเทียนนี่ขึ้นตรงดิ่งเลยเกจิที่ขึ้นไปนั่งพุทธาภิเษก11รูปนี่เปลวเทียนตรงดิ่งเลย ไม่มีลมเลยสยบลมได้ แล้วที่เจ๋งกว่านั้นนะพระอาทิตย์กับพระจันทร์ขึ้นคู่กัน ในเวลากลางวันเที่ยงตรง และที่เด็ดกว่านั้นเนี่ย องค์พ่อจตุคามรามเทพเนี่ย มาบอกก่อนล่วงหน้าว่า จะให้เห็นพิธีเป็นอัศจรรย์ โดยเกิดสุริยันจันทานะในมณฑลพิธีเลยนะ คือมาบอกก่อนล่วงหน้าเลย แล้วก็รถแห่เลยประกาศแห่เลยว่า ให้ทุกคนเนี่ยมาดูปรากฏการณ์สุริยันจันทราที่ เรือรบหลวงกรมหลวงชุมพรที่หาดทรายลี เกิดมาหนึ่งชีวิต อาจจะเคยเห็นแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว และก็จริงนะกูมีรูปถ่ายยืนยันนะเพราะกูจะเก็บรูปไว้ พระอาทิตย์กับพระจันทร์ขึ้นคู่กันในเวลาเที่ยงตรง ขึ้นคู่กันนี่ไม่ใช่ตรงข้ามนะขึ้นอย่างนี้เลย คู่กันสองดวงแบบนี้เลยสองดวงคู่กันแบบนี้เลย ที่หาดทรายลีณวันนั้น พอจบพิธีปั้งพระอาทิตย์ทรงกฎ พระจันทร์หายไปเลย ก็แปลกนะก็แปลก แล้วพอจบพิธีปุ๊บ พอพระคณาจารย์เนี่ยพรมน้ำมนต์ ในวัตถุมงคลบนเรือคือวันนั้นอ่ะเอาวัตถุมงคลเนี่ยพวกลังพวกเนี่ยขึ้นไปวางบนเรือรบเลยนะคือเอาทั้งหมดขึ้นไปวางบนเรือรบแล้วเสกกันบนเรือรบเลย นี่ถือเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรรุ่นแรกที่เสกบนเรือรบหลวงนะ แล้วก็ พอเกจิพรมน้ำมนต์ปุ๊บฟ้าผ่าเปี้ยง ธงบนเรือสะบัดเหมือนกับเป็นโลกปัจจุบันเลยกลับมาอยู่ในสภาวะเดิม ถึงบอกขั้วนะ และเชื่อไหมเหรียญรุ่นเนี้ย พิธีแรกโดนขโมยไป200กว่าลังเนี่ยเหรียญเนี่ยโดนขโมยไป200กว่าลัง แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้ซีเรียสแต่เหรียญที่ขโมยนะมันแน่ๆเลยไม่มีโค้ด เหรียญที่หลุดออกไปเป็นเหรียญไม่มีโค้ด ส่วนเหรียญที่มีโค้ดเนี่ยเป็นเหรียญที่ผ่านพิธีทุกพิธีอันนั้นแค่หนึ่งพิธีนะ แล้วก็อีกพิธีหนึ่งคือศาลหลักเมืองจังหวัดชุมพร เอาวัตถุมงคลเนี่ยกองไว้ที่ศาลหลักเมืองทั้งหมดเลย แล้วก็ที่เด็ดเลยนะ รอบศาลหลักเมืองเนี่ยเขาเป็นไฟระบบแบบ ถ้ามืดแล้วมันติดเอง ก็เหมือนกัน ก็มันมีเซ็นเซอร์มันถ้ามืดถ้ามันติดเอง คราวนี้ เสกวัตถุมงคลเนี่ยเที่ยงตรง รถแห่แล้วก็บอกไปล่วงหน้า เป็นเดือนว่าจะมีการพุทธาภิเษกวัตถุมงคลรุ่นสองพระธาตุศรีวิชัยของจังหวัดชุมพร เอารายได้ไปสร้างโบสถ์ สร้างกำแพงแก้วไม่ใช่โบสถ์สร้างกำแพงแก้ว ล้อมพระธาตุสวีชุมพร วัดพระธาตุสวี เอารายได้ไปสร้างโรงเรียน สร้างสนามแบด หรือสนามอะไรที่โรงเรียน หงเจริญวิทยาคม เอารายโอ้โหกระจายรายได้ไปเยอะมากอ่ะเยอะเยอะเยอะแบบ เยอะจริงคือบุญล้วนๆอ่ะเจตนาดีโคตรก็เอารายได้ไปนู่นไปนี่ไปนั่น เที่ยงตรง เราจำภาพได้เลยเรากับอาจารย์แดง เรากับอาจารย์แดงวัดไร่บางตะวา ยุคนั้นนะ เรากับอาจารย์แดงนั่งเสกคู่กันที่หน้าเสาหลักเมือง เกจินั่งจตุรทิศ8ทิศ และก็มีพระสงฆ์ไม่ได้เชิญหลายรูปแต่มาเองในมณฑลพิธีแล้วบอกว่า มีองค์มีเทวดาเนี่ย ตัวดำเมี่ยมเลยคาดกำไลไปบอกให้มาร่วมพุทธาภิเษก แล้วก็ที่เจ๋งกว่านั้นนะองค์พ่อเนี่ยมาบอกเหตุการณ์นี้ก่อนและให้เตรียมอาสนะนั่ง5ตัว โดยไม่บอกว่าใครจะมา แล้วพอถึงวิธีตูมปุ๊บ อาสนะทั้ง5ตัวมีเกจิมานั่งเองโดยอัตโนมัติ ครบตามจำนวนที่องค์พ่อบอก ที่แปลกกว่านั้นก็คือในวันนั้นน่ะ เที่ยงตรง ไฟรอบศาลหลักเมืองติด เกิดมาจากว่า ครึ้มอยู่จุดเดียวคือศาลหลักเมืองจังหวัดชุมพรแล้วพระอาทิตย์ทรงกฎ เด็ดกว่านั้นอีกพระอาทิตย์กับพระจันทร์ขึ้นคู่กันในเวลาเที่ยงตรง คือเกิดเหตุการณ์สุริยันจันทราทุกพิธี ในพระรุ่นนี้ โหยุคนั้นนายเป็นยุคทองของวัตถุมงคลจตุคามรุ่นนี้เลยรุ่นสองพระธาตุศรีวิชัย คนจองกันชนิดว่ายอดจองไม่เหลือเลยแม้แต่องค์เดียวอ่ะ จองกันขนาดนั้นเลยนะยังไม่จบเท่านี้นะ เด็ดกว่ายิ่งกว่าเด็ด พิธีที่นครศรีธรรมราชสมัยนั้นเนี่ยถ้าจะเสกจตุคามต้องไปเสกที่นคร วิหารหลวง ก็ไปทำพิธีเสกในวิหารหลวงนครศรีธรรมราช ในยุคนั้นเนี่ยเกจิอาจารย์เนี่ยโอ้โห ขึ้นกันเป็นดอกเห็ด เสกพระเสกอะไรกันเป็นดอกเห็ด วิหารหลวงนครศรีธรรมราชนี่มีเกจิคือมีวัตถุมงคล ไปจ่อคิวเสกกันแบบ ไม่เว้นแต่ละวันใช้คำนี้เลยนะ ไม่เว้นแต่ละวัน แต่ในพิธีที่วิหารหลวงวันนั้นนะ เป็นแสงไฟอ่ะพุ่งจากยอดพระธาตุอ่ะ ยอดพระธาตุนครอ่ะเข้ามาในวิหารหลวง แล้ววนรอบวัตถุมงคล9รอบแล้วก็วิ่งกลับไปที่เป็นยอดพระธาตุเห็นด้วยตาเปล่า แต่ว่าเหตุการณ์ก่อนจะเกิดเหตุการณ์เนี่ยองค์พ่อบอกว่าท่านจะมาเสกวัตถุมงคลชุดนี้ให้ด้วยตัวท่านเอง ทุกคนก็เลยเชื่อเฮ้ยองค์พ่อมา เจ๋งวันนั้นปิดพิธีสุดท้ายที่ วัดพระธาตุสวี โอ้โหกูอยากถ้าใครอยู่ในวันนั้นนะกูบอกเลยมึงมีอึ้ง บอกเลย แจกข้าวสารลงเจไม่เท่าอ่ะ คนนี่ล้นไปถึงถนนใหญ่จากวัดไปถึงถนนใหญ่ไกลนะ คนเนี่ยไม่มีที่ยืนล้นจากวัดไปถึงถนนใหญ่เลย เพื่อมารับแจกวัตถุมงคลแจกฟรีเลยก็คือแจกเนื้อผง ดวงตาสุริยันจันทราฟรี โอ้โห แล้วก็คนไปมีประสบการณ์โดนยิงโดนฟันถูกหวยเยอะแยะมากมาย เหรียญเนี่ย เหรียญกรมหลวงชุมพรรุ่นเนี่ย เป็นที่ต้องการมากของคนเล่นพระเครื่องในจังหวัดชุมพร และเรารื้อเจอมาหนึ่งลัง ก็คือเนี่ยรื้อเจอมาแต่จำได้สมัยนั้นเช่าไว้10 กล่องอ่ะ เช่าไว้1,000 เหรียญ เนี่ยแต่เรารื้อเจอมาหนึ่งกล่อง100 เหรียญเท่านั้น และอันเนี้ยเป็นเหรียญที่เราคัดแต่ส่วนใหญ่เหรียญทุกเหรียญเนี่ยเราจะคัดผิวแบบนี้หมดที่ติดชนวนมาหมด เนี่ยเราให้ดูมันจะติดชนวนไม่ตรงกันหรอกเนี่ย เห็นไหมมันจะติดชนวนมาหมดติดตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น ว่ากันไป มี100 เหรียญ แต่ มี100 เหรียญ เห็นไหมทุกคนนั่งเงียบแล้วเริ่มแล้ว คือเคยเช่าวัตถุมงคลผ่านเพจรายการวัตสยาม คนไหนก็แล้วแต่ เพจทุกเพจ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเป่าเจ้าก๊อฟเป็นอะไรก็แล้วแต่ผ่านทุกเพจเนี่ย เดี๋ยวเราจะเช็ค เราให้เช่าเหรียญเนี่ยเราเอามาเอาเนี่ย ไฮไลท์ก็คือที่เป่ามาเล่นให้พูดเนี่ยที่จริงเรากะให้เหลือ100 คนแล้วค่อยพูด เนี่ยเหรียญเนี่ย มี100 เหรียญ เหรียญละ500 บาท เท่าเดิมเลย เนี่ย เหรียญละ500 บาท ลุ้นราคากันไป ไม่ต้องลุ้นบอกแล้วเนี่ย เหรียญหมื่นยันเนี่ยเหรียญระเบิดหมื่นยันกรมหลวงชุมพร เนี่ยเขาเรียกเหรียญหมื่นยัน ช้าหมดแน่หมดอยู่แล้ว500เอง ใช่ไหม เนื้อนี่เนื้อชนวนนะชนวนในที่นี้ก็คือเอาโลหะชนวนในยุคนั้นน่ะ มาหลอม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 รวมกันแล้วให้เขาโรงงาน ไปหลอมแล้วก็รีดเป็นแผ่นมา นั่นแหละมี100 องค์องค์ละ500 บาท เสกพระชุดนี้นี่นั่งถือศีลก่อนไปเสกไม่น้อยนะ บอกเลยไม่น้อยให้กลับไปนั่งเสกเดิมเสกได้ ไม่ต้องเสกเพิ่มอันนี้กูนั่งเสกกับเขาอยู่แหละพุทธคุณเนี่ย
เลย inbox เลย
พุทธคุณเด่นในเรื่องอะไรเนี่ย เราว่าทุกเรื่องนะคือเหรียญกรมหลวงชุมพรเนี่ย เราว่าทุกเรื่องนะเนี่ยเด่นทุกเรื่อง นะเด่นทุกเรื่องก็เกี่ยวกับเรื่อง เมตตาค้าขายคงกระพันแต่ที่เด่นๆเลยก็คือคงกระพันกับโชคลาภ มีประสบการณ์ลงหนังสือพิมพ์เลยนะ เราไม่เก็บหนังสือพิมพ์มาน่าเสียดายตอนนั้น ขับรถชนไม่เป็นไรโดนเขาชนอ่ะไม่เป็นไร แล้วก็เคยมีคนถูกรางวัลใหญ่ๆหลายคน ข้างหน้าเขียนเลยเนี่ยรุ่น2พระธาตุศรีวิชัย วัดพระธาตุสวีชุมพร มี100 เหรียญ เหรียญนี่สุดๆเลยนะสุดๆโคตรสุดๆใช้คำนี้เลย สุดๆโคตรสุดๆพิธีเดียวกันกับราหูแต่ราหูชิงดวงเสกพิธีเดียวนะ คือมันจะมีพิธีที่ศาลหลักเมือง2 รอบ ศาลหลักเมือง2 ครั้งศาลหลักเมืองชุมพรเนี่ย2 ครั้ง แล้วก็พิธีที่หาดทรายลี1 ครั้งวิหารหลวงแล้วก็พิธีที่วัดพระธาตุสวีทั้งหมด5 พิธี เหรียญราหูชิงดวงผ่านพิธีสุดท้าย ก็คือเสกแค่พิธีสุดท้ายเท่านั้นนะ ยังโหดขนาดนั้นนะ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ